สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ วันนี้มาดูเลื่อยตัดองศาราคาถูกกันตัวนี้เพิ่งสั่งมา จะเป็นของ BERALA นะครับ BL-9255 ราคาไม่แพงเนาะมาดูสเปคกันนิดหนึ่งนะครับ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ 1,650 วัตต์นะครับ No load speed อยู่ที่ 5,000 รอบต่อนาที ส่วนใบเลื่อยจะอยู่ที่ 10 นิ้ว สำหรับเลื่อยตัดองศาตัวนี้นะครับผมสั่งมาจาก Shopee นะราคาก็ไม่แพง 1,800 กว่าบาทนะครับมีค่าส่งอีก100นิดๆเบ็ดเสร็จก็คือ 2,000 มีทอนอะ องศาที่มันตัดได้เนี่ย 45 องศาทั้งสองฝั่ง แต่ตัดแนวตั้งได้อย่างเดียวไม่สามารถเอียงใบตัดได้นะครับ เพราะว่าบางรุ่นเขาก็จะเอียงใบตัดได้ ในส่วนของการส่งกำลังของเลื่อยตัวนี้จะใช้เป็นสายพานนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของมอเตอร์ แล้วก็มีสายพานโยงไปที่แกนของใบเลื่อย ดังนั้นเวลาเปิดเนี่ยเสียงค่อนข้างจะนิ่มดีทีเดียวนะครับ เสียงจะไม่ดังมาก ในส่วนนี้ก็เป็น stopper นะครับ เอาไว้ตั้งเวลาเราไม่ต้องการตัดไม้ให้ขาดนะครับ เราสามารถปรับตั้งได้นะครับในส่วนตรงนี้ ความกว้างของหน้าไม้ที่ตัดได้นะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 14 เซน 14 เซนครึ่งโดยประมาณนะ เพราะตัวนี้มันสไลด์ไม่ได้นะ เป็นเลื่อยองศาเฉยๆ ไม่ใช่เลื่อยองศาสไลด์นะครับ ในส่วนตรงนี้เอาไว้สำหรับให้ ขี้เลื่อยมันออกมา เขาจะมีท่อแถมมาพร้อมกับถุงเก็บขี้เลื่อยนะครับ แต่ว่ามันถุงเล็กนิดเดียวนะ เท่าที่ดูแล้วเราสามารถใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับมาเสียบตรงนี้เอาก็ได้นะ เดี๋ยวไงผมไปลอง test การตัดให้ชมสักนิดนึงนะครับ ว่าการตัดของเลื่อยตัวเนี้ยตัดออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่ลองตัดไปเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าตัดได้สนุกดีนะครับ ตัดไปตัดมากองแบบเยอะเลยนะครับ มีขายทั่วไปนะครับใน Shopee Lazada แต่ว่าเนี่ยผมซื้อมาจาก Shopee ราคาก็ 1,800 กว่าบาท บวกค่าส่งอีก100กว่าบาท การใช้งานก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ในงบประมาณที่ไม่สูงมากเกินไป เสียงเครื่องก็เงียบดีนะครับ เพราะเป็นระบบสายพานเนาะ สำหรับคลิปนี้น่าจะจบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ